มาครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WHAT THE PUG นะครับอยู่กับผมปักคุงเหมือนเดิม นะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปัดจอนะครับว่า เราจะปัดจออย่างไรนะครับให้ลูกยิงมันมีความเฉียบคมนะแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับยิงเหมือนพวกนักแข่งอะไรเงี้ยยิงปั่นคมๆปั่นโค้งๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา ครบจบในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับแล้วถามว่าทำไมเราต้องปัดจอใช่ไหมครับทำไมเราไม่ยิงปกติเหมือนชาวบ้านเขาอันนี้ยิงปกติก็จะประมาณนี้ นะครับ เนาะเอามาดูข้อดีของการปัดจอกันก่อนเลยนะครับ1นะฮะก็ โอเคแหละน้ำหนักเราไม่ได้กำหนดเองครับเนาะเราจะอยู่ที่น้ำหนักนิ้วเรานะ นี่นะครับส่วน มันจะคมหรือไม่คมก็อยู่ที่นักเตะด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่มุมที่เรายิงด้วยนะครับว่าเรายิง จัดการสรีระนักเตะนั้นแม่นยำขนาดไหนนะแล้วก็2ครับ เราจะไม่ได้กดชาร์จยิงเองอ่ะหมายความว่าไงปกติถ้าเกิดเราจะยิงปั่นให้มันคมเราต้องยิงเต็มหลอดตรงเนี้ยปั่นปึ๊บเห็นไหม มันจะมีเวลาในการหน่วงครับก็คือมันจะช้านิดนึง นะ เข้าใจคำว่าช้านิดนึงไหม เนาะมันจะต้องชาร์จอ่ะแต่กลับกันนี่อันนี้มันจะชาร์จนิดนึงเห็นไหมครับเห็นตัวละครนักเตะเนาะ เวลาเราชาร์จเนี่ยถ้าเราไปเล่นในสนามจริงอ่ะโอกาสที่เราจะโดนแซะโดนเตะเนี่ยโอกาสก็มีสูงเหมือนกันนะ นี่นะกลับกันถ้าเราปัดจอนักเตะเราจะยิงทันทีครับส่วนความแรงเรื่องทิศทางเนี่ยผมบอกเลยว่า AI กำหนดให้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเท้าข้างที่ถนัด เราปัดไปเถอะครับแรงเร็วขนาดไหนก็ได้ครับไม่ออกแน่นอนครับยิ่งปัดเร็วยิ่งปัดแรงนะฮะมันก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพนะสำหรับการปัดจอยิงนั่นเองนะครับโอเคแล้วทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจว่าเราจะยิงลูกปัดเนี่ยลูกปั่นเนาะปัดจอเนี่ย ให้มันไปทิศทางที่เราต้องการได้อย่างไรนะอันดับแรกเรามาดูที่ผู้รักษาประตูที่โกเขาที่ประตูนะที่โกเนี่ยเสาซ้ายขวาหรือว่าเสาบนล่างนั่นเองเราจะยิงไปด้านบนอย่างไรยิงด้านล่างอย่างไรนะครับ โอเควันนี้เราก็จะมีวิธีมานะครับโอเคมาที่ด้านนี้กันก่อนเลย สำหรับอีริคคันโตนานะครับถ้าสมมติผมอยากจะยิงไปที่เสาด้านล่างนะครับ นะเสาด้านล่างนะเราก็จะปัดจอ จากขวาบนนะลงมาตรงกลางแบบนี้ หรือว่าให้มันเป็นตัวโค้งๆนะครับ เป็นคล้ายๆตัว C นะแต่ไม่ต้องปัดเป็นตัว C นะครับเริ่มจากด้านบนลงล่างเอางี้ดีกว่าเริ่มจากบนลงล่างแบบนี้ มันจะลงมาที่เสาด้านล่างครับ นะ ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องทำเป็นตัว C นะ นี่ปัดแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหม ให้มันโค้งๆแต่ถ้าเพื่อนๆกดเป็นตัว C สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ ทำไมผมถึงบอกไม่อยากให้มันเป็นตัว C ถ้าเป็นตัว C แบบว่าตัว C มากๆมันจะเป็นยังไงรู้ไหมเดี๋ยวดู ไม่รู้จะติดหรือเปล่าแต่มันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นมันจะติด นี่เห็นไหม มันจะเป็น power shot ถ้าเพื่อนๆโค้งเป็นตัว C มากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากยิงลูกปั่นมาที่เสาด้านล่างนะครับ เริ่มจากด้านบนโค้งให้มาด้านล่างโค้งคล้ายๆตัว C นะแต่ไม่ต้องถึงขั้นตัว C แบบนี้นะ วิ่งมาเปิดมุมเลยครับเปิดมุมไปที่เสาสองหันหน้าไปที่เสาสองก่อนนะเวลาจะยิงหันหน้าไปที่เสาสองเปิดมุมแล้วก็ปัดจอแบบนี้ มันจะยิงมาที่เสาสองครับ นะอันนี้คือวิธีการยิงเสาสองหรือว่าเสาด้านล่าง มาที่วิธีการยิงเสาด้านบนบ้าง ด้านบน เราอยากยิงไปเสาด้านไหนเราหันหน้าไปด้านนั้น นะถ้าสมมติเพื่อนๆวิ่งมาแล้วหันหน้ามาแบบนี้แล้วต้องการยิงไปด้านบน มันถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้แต่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับเนาะโอเคมาทำความเข้าใจกับการยิงไปที่เสาบนก่อนเสาด้านล่างคือเราปัดจากด้านบนโค้งมาด้านล่างถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะยิงจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็คือนั่นแหละ การปัดนิ้ว เริ่มจากบริเวณด้านล่างเนี่ยหรือว่าตรงกลางก็ได้ขึ้นไปโค้งไปที่ด้านบน นะครับแบบนี้นะ นี่เริ่มจากตรงกลางโค้งไปที่ด้านบน มันจะเป็นการแบบย้อนกันนะ ก็ไปฝึกปัดบ่อยๆแล้วจะชินเองนะครับถ้ายิงไปข้างบนเลยเริ่มจากข้างล่างปุ๊บไปด้านบนแบบนี้ เห็นไหม ถ้าเราต้องการยิงมาด้านล่างก็คือเริ่มจากบนแล้วก็ลงมาล่าง นะครับ ใช้นิ้วโป้งของเราในการปัดนี่อันนี้ขวาบนลงล่างเห็นไหมดูเส้นก็ได้ครับเส้นที่มันกำเนิดเกิดขึ้นในจอนะ ให้มันเป็นโค้งๆนะครับไม่ต้องให้มันเป็นตัว C นะ นี่ ขวาบนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับโค้งๆ ถ้าเราจะยิงไปด้านบนก็คือเริ่มจากล่างขึ้นไปบน ถ้าต้องการยิงมาด้านล่างเริ่มจากบนลงล่างเข้าใจไหม แล้วก็วิธีการปั่นนะเพื่อนๆต้องหันหน้าไปทางเสาที่ต้องการจะยิงไปก่อนถ้าสมมุติต้องการจะยิงไปเสาด้านบนนะครับหันหน้าไปเลยนะ หันแบบนี้ก็ได้หันตรงขึ้นด้านบนแบบนี้ก็ได้ นะหรือว่าเอียงๆนิดนึงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะแต่ขอให้แบบทิศทางหน้าเราหันไปแบบ ไปด้านบนก่อนนะครับเวลายิงมันจะมีประสิทธิภาพแบบหันเพื่อเปิดมุมนั่นเองนะสมมติเพื่อนๆวิ่งมามุมนี้ใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านในปั๊บต้องการจะปั่นก็คือ หันหน้าไปเสาสองแบบนี้แล้วก็ปัดจอปุ๊บแบบนี้มันก็จะปั่นเข้าไปแบบนี้ นะครับ อยากยิงไปเสาไหน หันหน้าไปเสานั้นได้เลยครับ งงไหมไม่งงนะ นี่ต้องการยิงไปเสาสองหันหน้าไปก่อนเพื่อเปิดมุม สมมติเราวิ่งมาเนี่ยเราไม่ได้เปิดมุมนะ อันนี้คือวิ่งไม่ได้เปิดมุม คือเราหันหน้าตรงไปออกไปด้านนอกเนาะแต่ถ้าเราต้องการยิงไปด้านบนเสาด้านบนนะหันหน้าเพื่อเปิดมุมครับปึ๊บเปิดมุมแบบนี้แล้วก็ยิงปั่นแบบนี้ ต้องเปิดมุมก่อนปั่น เปิดมุมก่อนปัดจอนะครับ จะทำให้เวลาเรายิงลูกปั่นนะมันจะดีมันมีประสิทธิภาพครับ ก็คือมันจะเปิดมุมให้เรานี่เห็นไหมถ้าผมเลี้ยงมาแบบนี้ต้องการยิงมาด้านล่าง ก็คือต้องหันหน้ากึ่งๆลงมาก่อนหรือว่าหักแบบนี้ก็ได้นี่แบบนี้ก็ยิงได้ หรือแบบเฉียงๆนี้ก็ได้ แต่ขอให้มาด้านล่างนะครับ แล้วก็ปัดจอได้เลยครับ เอาวิธีการจัดเตรียมสรีระนักเตะเอาวิธีการปัดจอนะครับ เอาไปรวมๆกันนะ แล้วทีนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนแล้วว่า เพื่อนๆจะฝึกฝนได้มากน้อยขนาดไหน การปัดจอมีแค่นี้ครับเนาะมาดูที่ข้อดีก่อนเลยที่บอกไปตอนแรกนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ยิงไว Cancel Animation เนาะไม่ต้องชาร์จอะไรเลยเนี่ยยิงแบบไม่ต้องชาร์จรอชาร์จนานแบบการยิงปกตินะครับ ยิ่งปัดเร็ว ยิ่งปัดแรงยิ่งมีประสิทธิภาพนะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงเท้าข้างที่ถนัดด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปัดจอเท้าข้างที่ไม่ถนัดจากคีเลียนเอ็มบัปเป้มันถนัดขวาข้างเดียวเนาะถ้าเราจะยิงซ้ายเราก็ไม่ต้องปัดแรงมาก ถ้าเราปัดแรงมากบางทีมันไม่ค่อยเข้า แต่มันเข้าแต่มันก็บางทีมันไม่ค่อยเข้า เข้าใจเขาว่าไม่ค่อยเข้าไงอันนี้มันในฝึกซ้อมมันก็จะเข้าบ่อย แต่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นในสนามมันถนัดซ้ายมันบางทีมันยิงติดคานบ้างยิงออกบ้างนะครับ วิธีการปัดจอก็แบบอยู่ที่น้ำหนักนิ้วแล้ว ไม่ต้องเร็วมาก ไม่ต้องแรงมาก ไม่ต้องยาวมากเส้นอะแค่แบบนิดเดียวพอประมาณนี้ก็ได้ แต่ว่าแรงๆกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าเล่นในสนามนะถ้าเกิดว่าถนัดสองเท้าก็ไม่มีปัญหาครับปัดแรงๆเร็วๆได้เลยครับ ลูกมันจะพุ่งแบบนี้เลยนะรู้วิธีการปัดจอแล้วรู้วิธีการจัดเตรียมร่างกายก่อนยิงแล้วนะครับ รู้วิธีการเปิดมุมแล้ว โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดูในเกมนะครับ ที่ผมได้ตัดเอาไว้นะสำหรับในการลงแรงนะครับว่า เวลาเจอสถานการณ์จริงมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็มาดูช็อตแรกเลยนะครับ จังหวะจอร์จเบสนะก็ปัดจอเข้าไปนะครับ เสาสองตึงๆเลยนะฮะก็เหมือนเดิมครับที่เคยไปฝึกกันเมื่อกี้ หันหน้าไปทางไหนเราก็ปัดไปทางนั้นนะครับ สมมุติเราหันหน้ามาที่เสาสองนะเราก็ปัดจอมาที่เสาสองนั่นเลยครับ เริ่มจากบนลงล่างแบบนี้นะครับ ลูกก็จะมีประสิทธิภาพแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวจอร์จเบสนะ ก็มาดูจังหวะถัดไปครับ นี่นะครับเป็นชัวชไนเดอร์นะก็เลือกมุมเลยนะครับ แต่อันนี้มันอยู่กลางประตูก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ แต่อันนี้มันก็มาเข้าเท้าขวาไงถ้าเรายิงไปด้านบนโอกาสเข้าก็มีนะ แต่ว่าน้อยเนาะผมว่าน้อย แต่มุมนี้มันก็ 50-50 นะครับ ถ้าใครตัวคมๆจริงๆจังหวะนี้ก็เข้าเหมือนกันนะ นี่ก็จอร์จเบสอีกแล้วครับผม โอ้โห นี่เห็นไหม หันหน้าไปทางไหนกดไปทางนั้นเลยนะสำหรับตัวจอร์จเบส ก็ยิ่งพวกปีกอะครับ พวกปีกที่ชอบตัดเข้าในปั่นอะไรเงี้ยผมว่าควรเรียนรู้ทักษะนี้เอาไว้นะ ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยครับ ปีกซ้ายก็แนะนำเป็นพวกเท้าขวาอะไรเงี้ยอันนี้ผมจอร์จเบสวิ่งฝั่งซ้ายไง ปีกขวาก็จะเท้าซ้ายเพื่อที่จะตัดเข้ามาปั่นซ้ายอะไรทำนองนี้นะครับ ก็อย่าให้มันเป็นตัว C มันจะเป็น power shot เอานะครับ อันดับต่อมาก็เนี่ยเอ็มบัปเป้ นะส่งมาแล้วก็ยิงเลยอันนี้จับหนึ่งจังหวะนะครับเนาะก็ผมแนะนำให้ฝึกให้มันชำนาญก่อนนะครับ เรื่องส่วน ปัดเข้าไม่เข้านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฝึกแบบปัดให้รู้องศาว่า เราควรยิงไปเสาบนเสาล่างเนี่ยให้มันชำนาญก่อน ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการจัดระเบียบร่างกายก็ได้ คือเรายิงยังไงให้ เรารู้ว่าควรยิงไปเสาแรกหรือเสาสองนั่นเองนะ ก็นี่ยูเล่ยายาตุเล่นะครับ เวลาปั่นเนี่ยเห็นไหมก็มีความเร็วมากๆเลยนะกองหลังเข้ามาประกบไม่ทันอ่ะ ถ้าใครดูนะลองดูนะครับ ผมจะกอให้ดูหลายๆช็อตเลยนะสำหรับจังหวะยายาตูเล่จังหวะนี้นะครับ เห็นไหมฟันดงฟันได้จะเข้ามาไม่ทันนะนี่ แล้วน้ำหนักทิศทางคือแบบเป๊ะมากๆ คือเราไม่ต้องควบคุมอนาล็อกซ้ายมือเลยนะ แค่เราจัดสภาพร่างกายเราให้แบบหันหน้าไปทางเสาสองก็พอที่เหลือก็ปัดนิ้วได้เลยครับ นี่คือแบบพวกนักแข่งอะไรเขาชอบใช้กันนะสำหรับเทคนิคการปัดนิ้วก็ผมแนะนำให้ฝึกเอาไว้นะครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับในแพทปัจจุบันนะครับ ปัดได้เลยนะครับ เท้าถนัดเท้าไม่ถนัดก็สามารถปัดได้นะ แต่ก็ต้องดูน้ำหนักอีกทีหนึ่ง ก็เพื่อนๆก็จะเห็นไฮไลท์ผมชอบปัดมาจากขวาบนลงล่างเดียวเลยมันเป็นมุมถนัดไงนี่เห็นไหม หันมาด้านล่างก็ปั่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าใครถนัดมาเล่นด้านล่างจอก็ปัดจากล่างขึ้นไปบนอะไรทำนองนี้ครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะเก็บตกของสตีเวนเจอราร์ดนะ นี่หันหน้าใส่เสาไหนก็ปัดไปเสานั้นเลยครับนี่ คือไปฝึกให้มันชำนาญก่อนครับ ให้รู้ว่าเวลาเราปัดเนี่ยมันจะไปออกผลลัพธ์มันจะไปออกเสาไหนก็พอครับ ปัดขวาบนลงล่าง ปัดจากล่างขึ้นบนบนลงล่างอะไรทำนองเนี้ยนะให้มันเป็นตัวแบบโค้งๆนะครับ แค่นี้เราก็จะยิงลูก ปัดจอได้อย่างมีประสิทธิภาพนะลองเอาไปฝึกกันนะ จริงๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับรับรองว่าใช้ได้นะครับแพทปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายกว่าเดิมด้วยนะสำหรับเทคนิคการปัดจอ ของเกม FC Mobile นะครับน่าจะหมดแล้วมั้งไฮไลท์นะเดี๋ยวให้ดูอีกสัก2ไฮไลท์ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้นี่จังหวะนี้ผมอยากให้ดูเลย จอร์จเบสเห็นไหมยิงเร็วมาก คือยิงเร็วมากๆครับ อันนี้ผมยิงไปทางเสาด้านบนนะ นี่เริ่มจากล่างขึ้นบนแบบนี้เลยครับ เป็นแบบโค้งๆแบบนี้ก็ได้นะ มันอยู่ที่ความถนัดนะครับ มันอาจจะไม่ใช่โค้งแบบว่าเป็นแนวตั้งนะ อันนี้ก็โค้งแนวนอนเหมือนกัน แต่มันก็สามารถปัดได้ ก็ไปปรับใช้เอา เห็นไหมหันหน้าปั๊บยิงปุ๊บไม่ต้องชาร์จอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าอยากยิงแบบปกติเนาะมันก็ต้องยิงเต็มหลอดเลยนะ แต่อันนี้แค่ปัดจอให้เร็วๆครับ ลูกออกไปมีประสิทธิภาพแบบนี้เลย มาดูจังหวะสุดท้ายก็แล้วกัน นี่ ก็เป็นใครเนี่ย เป็นตูเล่อ๋อเป็นตูเล่อีกแล้วเนี่ยมุมเก่งเลยเนี่ย ขอแค่ได้หันหน้าใส่เสาสองนะครับ แล้วก็ปัดจอเข้าไป เรื่องการวางตำแหน่งนักเตะ เรื่องการหันหน้าตาไอหันหน้าเข้าหาเสาเนาะ ก็ต้องไปฝึกเอานะครับ อันนี้ นะยิ่งฝึกมากยิ่งเป็นนะ อันนี้ไม่ใช่ดูคลิปผมอย่างเดียวแล้วไม่ฝึกมันไม่เป็นนะเว้ยเฮ้ยต้องไปฝึก นะครับสำหรับการปัดจอยิงแบบในคลิปนะครับ เอาไปปรับใช้เอาหวังว่าเพื่อนๆจะ ดูคลิปแล้วได้ประโยชน์เนาะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ เทคนิคการปัดจอนะครับ ก็หลักๆเลยอยากให้ไปฝึกเรื่องทิศทางนะครับ การหันจัดสภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเพื่อนๆฝึกใหม่ๆก็แค่ทิศทางการปัดก่อนก็ได้นะครับ ปัดยังไงให้มันยิงมาเสาแรก ปัดยังไงให้มันยิงมาเสาสองเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ต้อง เป๊ะถึงขนาดว่าจัดสภาพร่างกายจัดสรีระนักเตะให้มันหันหน้าไปทางนู้นทางนี้ไม่ต้องก็ได้ครับ แค่ยิงให้เรารู้ว่าถ้าเราปัดแบบนี้มันจะขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเราปัดแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ เอาแบบนั้นก่อน นะครับ เนาะส่วนมันจะออกมาเป๊ะ perfect ขนาดไหนก็อยู่ที่การฝึกฝนให้มันชำนาญของเพื่อนๆแล้วนะครับ อันนี้ อยู่ที่ส่วนบุคคลเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิคการปัดจอในโหมด Head to Head นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้ง โหมด VSA แล้วก็ Head to Head เลยนะ VSA นี่ก็ถ้าใครปัดจอเป็นนี่ก็ได้เปรียบเหมือนกันนะ ผมบอกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะเป็นเทคนิคอะไรอีกนะครับ กดติดตามช่อง WHAT THE PUG เอาไว้ได้เลยนะครับ นะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ